สามทักษะนะคะที่คุณจำเป็นต้องมีถ้าคุณอยากมีแฟนเป็นฝรั่งนั่นเองค่ะ ข้อแรกเลยทักษะเรื่องการสื่อสาร โดยเฉพาะในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าหนุ่มฝรั่งส่วนใหญ่เขาไม่พูดภาษาไทยนะคะ แล้วที่สำคัญคือไม่ใช่ฝรั่งทุกคนที่จะพูดภาษาอังกฤษนั่นเอง ดังนั้นอนาคตเวลาที่คุณเลือกหนุ่มฝรั่งนะคะ คุณอาจจะต้องไปศึกษาภาษาที่สาม หรืออะไรก็แล้วแต่เพิ่มขึ้นมาอีกแน่นอนค่ะ สเต็ปถัดไปข้อที่สองค่ะ ทักษะเรื่องการปรับตัวเก่ง การคบคนต่างชาติต่างวัฒนธรรมนะคะ คือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็ปรับตัวให้มันมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ข้อสุดท้ายคือทักษะการเอาตัวรอด คุณต้องฝึกฝนเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว เป็นคนที่ใจกล้านะคะ เมื่อคุณย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศ มันมีเพียงคุณเท่านั้นค่ะ ที่จะสามารถช่วยเหลือตัวคุณเองได้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดใจกดแชร์ให้กับโค้ชเอมด้วยนะคะ